เกมทายใจเพื่อนสุดที่รักกลิ่นแย่กับกลิ่นดี
กินแย่กินดี
โอ้โห
อันนี้ฝั่งนี้คือกลิ่นดีฝั่งนี้
ไอ้เหี้ยนี่กูเหี้ยแล้วล่ะ
ถ้าบอกตดกูนี่คือไปทางนั้นเลยนะไปทางแย่เลยนะ
ตอนมึงออกกำลังกาย แล้วมึงฉีดสเปรย์ดับกลิ่น
กูออกกำลังกายก่อนนะเดี๋ยวเดินได้แล้ว
แต่ไม่มากแบบไม่ช่ำมากไม่ฉ่ำมาก
ไม่มากไม่ช่ำด้วยก็คือกูวิ่งไปซื้อข้าวอ่ะกูร้อน
วิ่งไปเซเว่นดีกว่าวิ่งไปเซเว่น
วิ่งไปเซเว่นวิ่งไปเซ
พี่จะไป
วิ่งไปเซเว่น
เว่นแล้วกูเหนื่อย
เหนื่อยนะ
แต่กูไม่ได้เหม็นมาก
แต่แค่200 เมตรนิดเดียว
แล้วกูก็ไปฉีดสเปรย์
แล้วทีนี้ไม่พอพี่นิวอ่ะนัดมึงไปเที่ยวอีกแล้วมึงเลยเอาน้ำหอมดับเข้าไปอีก
น้ำหอมดับก่อนเพราะมันเหม็นเหงื่อเพราะเราวิ่ง
เหม็นเหงื่อ
ไปซื้อของ
เพิ่งวิ่งมาไม่ได้กลับไปแต่งตัวด้วย
ไม่กลับไปแต่งตัวคือเดิน
ไม่ได้กลับไปตัวไปเลย
ไปเลย
ไอ้ที่โจทย์หรือนิทานวะเราจะวัดกราฟนะเหม็นนะ
ตอนแรกอยู่ตรงกลางก่อน
กูวิ่งก่อนนะวิ่งมากูเริ่มวิ่งมาปึ๊บ
วิ่ง มาปุ๊บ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 นิดเดียว200 เมตร
แล้วก็กูก็เลยฉีดสเปรย์
ฉีดสเปรย์ขึ้นมาหน่อยปุ๊บปุ๊บนี่
ขึ้นมาหน่อย แล้วก็มึงก็เผื่อพากูไปขับรถอีกพากูไปข้างนอกกูเลยต้องฉีดน้ำหอม
พาไปเที่ยวอีก ฉีดก็หอมอีก
กูต้องหอมฉุนเลยดิ
ก็ฉุดเลยดิ
แต่ว่ากูขับรถไงกูนั่งรถ
มันปิวออกไป
ระหว่างมันก็ต้องปิวน้ำหอมก็ต้อง ขึ้นไปอีกหน่อย
ว่าประมาณนี้แหละ
Confirm
confirm
confirm ครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคำใบ้มึงต้องเป็นนิทานเรื่องเล่าขนาดนี้หรือ
แล้วลงสี่พอดี